สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Garten of Banban ก็ได้มาถึงภาค 8 กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องของภาค 8 ให้ฟังกัน ใครที่อยากฟังเรื่องราวก่อนๆนะคะ ก็ฟังได้ใน playlist นี้ได้เลยค่ะ Garten of Banban นะคะ ภาค 8 Anti Devil โดยคำอธิบายของ Steam นะคะ สำรวจด้านสุดลึกลับของโรงเรียนอนุบาล Banban เพื่อเอาตัวรอดจากการหลอกลวง และปริศนาใหม่ๆที่รอคุณอยู่ เปิดเผยความจริงเบื้องหลังสถานที่และค้นหาเบาะแสของลูกๆของคุณที่หายไป หลังจากเหตุการณ์ล่าสุดนะคะ คุณถูกเพื่อนๆหลอก จึงเจาะลึกเข้าไปสู่สถาบันศึกษาลึกลับที่ชื่อว่าโรงเรียน Banban ตอนนี้คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่ และอนาคตของทุกสิ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เพื่อนของคุณอาจจะตายไปพร้อมกับคุณ หรือหันหลังให้คุณ ต่อจากนี้คุณจะต้องเจอกับศัตรูใหม่ๆ ที่ทำให้คุณไม่มีวันรู้สึกเหงาอีกต่อไปแน่นอนนะคะ ในโรงเรียนอนุบาล Banban จะมีศัตรูให้ก่อร่างสร้างตัวอยู่ทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว ก็เนื้อหาในเกมนะคะ ผู้เล่นจะต้องตื่นขึ้นมาในเรือนจำนะคะ ที่ควบคุมโดยไซลินเจียนนะคะ ซึ่งพวกเขาจะได้พบกับสติงเกอร์ฟินนะคะ ซึ่งตอนนี้จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าผู้เล่นเลย หนึ่งในนักโทษคนอื่นจะพาผู้เล่นไปยังที่ซ่อนลับนะคะ เพื่อพบกับหัวหน้าของพวกเขา และคิดหาวิธีหลบหนีจากเรือนจำหัวหน้าที่ถูกเปิดเผยขึ้นมาคือเซอร์ดาดาดูนะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆกับจัมเบอร์จอร์จที่หมดสติไป ซึ่งในคุกเนี่ยจะเจอเพื่อนๆของเราบางส่วน แล้วก็มีบางส่วนที่หายไปตามเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ ผู้เล่นและแผนการหลบหนีของนักโทษคนอื่นๆเนี่ยก็ถูกจับได้โดยนายอำเภอโทสเตอร์นะคะ ผู้คุมเรือนจำผู้เล่นจะถูกส่งไปประหารชีวิตนะคะ แต่ได้รับการช่วยเหลือเมื่อถูกรถบรรทุกนะคะ ชนเข้ากับทางเข้าเรือนจำและผู้เล่นน่ะก็ขึ้นรถบรรทุกก่อนที่มันจะชนนะคะทำให้พวกเขาไปอยู่ในโถงทางเดินที่พวกเขาพบกับ Banban นะคะ ที่มีความเสียหายหลังจากการต่อสู้ของภาคก่อนนะคะ ซึ่ง Notify Army นะคะ ก็คือภาคที่แล้วเนาะแล้ว Banban เนี่ยปลดล็อกตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ปล่อย Flumbo หลังจากที่พวกเขาถูกขังเอาไว้นะคะ Flumbo ก็คงยังเชื่ออยู่นะคะ ว่าพวกเขากำลังเล่นซ่อนแอบอะไรกับ Banban ใน Banban ภาค0นะคะ เขาอะก็ยังคงเชื่อว่ากำลังเล่นซ่อนหาอะไรอยู่หรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ Banban ก็ได้ตามแล้วก็คัดเลือก Flumbo ออกมานะคะ ผู้เล่น Banban และ Flumbo เนี่ยขึ้นรถไฟ ซึ่งจะมีเสียงประกาศจากศัลยแพทย์นะคะ ว่าผู้เล่นเนี่ยทำการหลบหนีออกจากคุก และตอนนี้กลายเป็นอาชญากรที่ถูกตามตัวมีค่าหัวนะคะ ก็คือประมาณ 10 Lollipop แล้วก็มีทีม Repair Mission ใหม่นะคะ ซึ่งกำลังตามล่าพวกเราอย่างแบบแข่งขันเลย Banban ก็บอกว่าเขาอะกำลังจะเดินทางไปหาเหตุผลกับศัลยแพทย์ เมื่อรู้ว่าแบบไม่สามารถพาผู้เล่นไปด้วยได้เนี่ย เขาจึงบอกให้ผู้เล่นค้นหาอุปกรณ์เก่าๆนะคะ ในคลินิกเก่าก่อนที่จะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ค้นหานะคะ ผู้เล่นก็ได้พบกับผู้ช่วยของบัตเตอร์กิงเกิลโดยผู้ช่วยเนี่ยเข้าใจผิดว่าผู้เล่นเป็นด็อกเตอร์อะไร UTH Man อดัมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ จึงให้รีโมทใหม่แก่เขานะคะ แล้วก็สั่งให้ผู้เล่นเนี่ยพบกับ Mischief Doctor นะคะ หลังจากที่พบอาการเจ็บป่วยหลายแห่งบนตัวผู้เล่นน่ะก็พบกับหมอพวกเขาก็เรียกร้องให้ผู้เล่นน่ะโคลน เนปนาลีน่านะคะ เพราะเธอคือรักแท้เพียงหนึ่งเดียวของคุณหมอนะคะ เมื่อได้รับคำสั่งจากคุณหมอแล้วพวกเขาก็ได้สร้างจีวาเนียมนะคะ จีวาเนียม Abomination ขึ้นมานะคะ แล้วก็หมอก็เหมือนแบบจะฆ่าด้วยความหงุดหงิดอะไรสักอย่างนะคะ ก่อนที่จะถูกจับตัวแล้วก็คาดว่าจะถูกฆ่าโดยคอเรนโซนะคะ สมาชิกคนแรกของอีทีมใหม่อะทีม Reclamation ใหม่นะคะ ซึ่งพยายามจะฆ่าผู้เล่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ได้พ่ายแพ้ไป แล้วก็ผู้เล่นก็มุ่งหน้าไปสู่หอคอยเพื่อพบกับ Banban Flumbo แล้วก็ไซลิงเจียงนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของพวกเขา3คนนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าพวกเขาได้พูดอะไรกันบ้างไป
I knew you wouldn't be able to hold back.
ฉันรู้ว่า แกไม่สามารถที่ จะควบคุมตัวเองได้
7,
7 ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นั่นเอง
I'm getting you
ตอนนี้ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว
I know everything now. I was going to replace you, 6,
ฉันมาแทนที่ คุณ 6 แต่คุณกลับขังฉันเอาไว้ใน
so you locked me away where no one could find me.
ที่ที่ไม่มีใครหา เจอ แล้วคุณจะช่วยโลกด้วย
And how exactly are you going to save the world with this information?
ข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงล่ะ
With the press of a button,
เพียงแค่คุณ กดปุ่มฉันก็จะทำให้คุณไม่เห็นเลข 7อีกต่อไปฮ่า
I'll make you never see 7 again.
ยอม มอบตัวเถอะฟอม
Just give yourself up, Flumbo.
โบพูดตรงๆนะ เรา ต้องการส่วนหนึ่งของเธอเลยแหละ
To be blunt, we need parts of you.
และบางทีฉันก็อาจจะปล่อย7
And only then,
ไปเพราะเธอก็จะไม่จำเป็นอีกต่อไป
maybe I'll let 7 go. If she isn't also needed, of course.
นายรู้ใช่ไหม ทำ ตามที่เขาบอกเถอะฟอมโบ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ไม่เอาด้วยหรอก พวกคุณสองคนเอาเปรียบฉันมากเกินไปพอแล้วนะ
Well, you're already
นายมาถึงนี่แล้ว ฉันจะ ขอตัว ไปทำ
I might as well just go ahead and do it.
อะไรต่อเลย ก็แล้วกันเนาะ7ไม่นะ
Is that a projector? Play the thing that the elder gave you.
นั่นโปรเจคเตอร์เหรอ นั่นมันโปรเจคเตอร์นี่ ได้โปรดไปเปิดมัน ปิดมันซะ
Turn that off!
เดี๋ยว ทำไมน่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าสิ What นี่คือการทดลองเหรอ นั่นมันของปลอม ใช่เหรอ มาเป็นภาพขนาดนี้ เอาอะไรมาปลอม fake news ก็ไม่น่าใช่ดูสภาพ จบแล้ว โดนแฉไซลิงเจียน คุณคือสาเหตุที่ทำให้
You're the reason I'm like this?
ฉันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น
Why would you do that?
ในเวลานั้นน่ะ
At the time,
คุณก็เป็นเพียงกรณี
you
สุ่มอีกกรณีหนึ่งเท่านั้นสำหรับฉันแค่นั้นเองพูดแบบไม่แยแสเลยอะ
were just another random case to me. I didn't know you'd become
ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอจะกลายเป็นการทดลองที่ฉันชอบที่สุดด้วยซ้ำ
my favorite experiment.
แต่เราสามารถย้อนกลับมันได้
But
ใช่ไหมล่ะ
we can try to reverse it.
ฮะ การทดลองที่ชอบที่สุดงั้นเหรอ
Favorite experiment?
โอ้ ว้าว
I
ฉันรู้ว่า วันหนึ่งเรื่องนี้จะต้อง
knew this would happen one day.
เกิดขึ้น
Of all
ในบรรดาผลงานทั้งหมดของฉัน
my creations,
คุณมีเสน่ห์ที่สุดเลยรู้ไหม
you were the most
คุณคือสิ่งที่งดงาม
fascinating.
โอ้ ปอบดีๆนี่เอง เรียบร้อยค่ะ ไซเลนเจียน น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ดูการทดลองรอบ สุดท้าย
I won't see the final stage.
เออ ลงไปในคลอง ทีนี้ทำไมล่ะ มีอีกเรื่อง หนึ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้
There's one thing you need to know about me, Six.
เกี่ยวกับฉันนะหกฉันไม่ใช่คุณในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบอย่างที่พวก
I'm not the perfect version of you that they wanted me to be.
เขาอยากให้เป็นและคุณก็ไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบ อย่างที่พวกเขา
You're not as imperfect as they want you to think.
อยากจะคิดให้คุณที่จะเป็น พวกเราไม่มี ใครสมบูรณ์แบบ
I'm just better at controlling my anger.
กันทั้งนั้นแหละ ฉันแค่ควบคุมอารมณ์โกรธได้ดีขึ้น เออ เอ๊ะ เอ๊ะถอยไปนะเพื่อน อย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปกว่านี้ เออ โอ้ โอ้ มันเล่นมวยตกน้ำกันมั้ยเนี่ย เอ้ย สู้เขา Flumbo ฮึบ เออ ใครจะชนะใครวะเนี่ย โอ้ อือหือ จ้วง แทง หลัง จิกหัวกันแล้ว จิกหัวกันแล้ว ตบ เออ ต่อยรัว คอมโบเซต ยิ่งกว่าไก่ทอด ชุดพิเศษ สุดคุ้ม ทำไงอ่ะ เจ็บแล้ว Banban คือแบบเสียเปรียบอ่ะ เพราะว่าร่างไม่สมบูรณ์ อึ๊บ โอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้ อ้าว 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 เอ้า มึงทิ้งให้กูอยู่คนเดียวอีกอะ ไอ้พวกนี้ เอ๊ะ ลับหลังพวกมึงแอบไปทำอะไรกันมั้ยเนี่ย ฮะ ปล่อยให้กูโดดเดี่ยว อีกอะ คือยังไง ตายคู่ หรือว่าหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง ฉันคือหนึ่งเดียวของเธอ ฉันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเธอ เอา กลายเป็นวายไปแล้วมั้ง โอ้ เด็กเหรอ แม่ พ่อในที่สุด เราก็ได้พบพวกเขาแล้ว โอ้ หรือว่าลูกๆเราอยู่ในนี้ ใช่ไหม อ๋อ นี่เปิดไม่ได้นะคะ จากนั้นตัวกิมมดก็จะเข้ามาสู่เวที เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โหเธอเคลื่อนไหวเหมือนควัน
Silent,
เงียบงันอึดอัดไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
choking, inevitable. And I quote her.
และฉันก็ยกคำพูดของ เธอมาทั้งหมดเลย
You need me
เธอต้องการฉันมากพอๆกับที่ฉันต้องการ
as much as I need you.
เธอเชื่อฉันสิ
Trust me.
ตอนนี้กฎเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
Now, the rules change.
ที่นี่ไม่มีกฎไม่มีปุ่ม ก็โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเนื้อเรื่องของภาค 8 นะทุกคน ก็ตามสไตล์เขาอะก็จะมีอะไรที่มันซ่อนไปซ่อนมางงงงงวยไม่รู้ว่าตัวไหนจะรอดหรือไม่รอดนะคะ อาจจะมีปริศนาต่อไปหรืออาจจะมีการเชื่อมโยงของตัวละครตัวถัดไปขึ้นมา แต่ที่เราคิดนะคะ Flumbo กับ Banban เนี่ยก็คือไม่น่าจะตายนะคะ อาจจะรวมเป็นหนึ่งก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย